มองอะไรอยู่เหรอครับ เชี่ย เสียงตกใจของเรน พอพนักงานชายมากระซิบข้างหูร่างเล็กตกใจยกเท้าขึ้นทำท่าจะถีบใส่ชายคนนั้น แต่พนักงานชายดันหลบทันทำให้เรนที่อยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยปกติอยู่แล้วเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์เกิดอาการเซเล็กน้อยจนพนักงานชายคนนั้นต้องเข้ามาช่วยพยุง อย่ามาแตะ ร่างเล็กผลักพนักงานชายออกอย่างแรงทันทีจนชายคนนั้นล้มลงกับพื้น คนที่อยู่ตรงล็อบบี้โรงแรมได้เห็นเหตุการณ์ก็หันมองกันอย่างสนอกสนใจ การได้รับความสนใจทำให้เรนประหม่าเริ่มมือเล็กกำเข้าหากันแน่นแล้ววิ่งออกไปจากล็อบบี้ ร่างเล็กรีบวิ่งเข้าไปยังห้องน้ำจากนั้นก็รีบปิดประตูปิดฝาชักโครกแล้วนั่งลงเพื่อปรับร่างกายตนเองให้หายจากอาการมึนเมา พี่ธีภพเห็นหรือเปล่า กล้าดียังไงถึงมาพูดใกล้ๆ กล้าดียังไง ขยะแขยง เรนยกมือถูหูข้างที่โดนพนักงานชายคนนั้นพูดใส่ด้วยความรังเกียจ มือเล็กถูไปมาจนใบหูเล็กๆนั้นเริ่มแดง เมื่อรู้สึกดีขึ้นแล้วร่างบางก็ทิ้งตัวพิงไปกับชักโครก นั่งนวดขมับอยู่สักพักเพื่อให้หายมึน เมื่อรู้สึกโอเคแล้วร่างบางจึงลุกออกจากห้องน้ำมายืนที่อ่างล้างมือ กวักน้ำล้างหน้าอีกครั้ง ทำให้ผมที่อุตส่าห์เซ็ตมาเปียกโชก มือเรียวขยี้ผมซ้ำๆอีกครั้ง มือเล็กปลดหูกระต่ายออกจากคอเสื้อ ปลดกระดุมเม็ดบนสุดออกแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำ เรนเดินกลับมาที่หน้าล็อบบี้โรงแรมอีกครั้งเพื่อหาแท็กซี่ เพราะตอนนี้ธีภพคงจะกลับไปแล้ว ร่างบางจึงเลือกที่จะกลับบ้าน แต่ยังไม่ทันบอกให้พนักงานเรียกให้ ก็มีแท็กซี่คันหนึ่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าร่างบาง พนักงานโรงแรมเปิดประตูให้ร่างเล็กได้ขึ้นก็ก้าวขึ้นไปอย่างไม่ได้คิดอะไรเพราะรถเป็นรถแท็กซี่ที่ตนเองต้องการจะขึ้น เมื่อขึ้นรถมาแล้วร่างบางก็แจ้งสถานที่ที่ตนต้องการจะไปแล้วก็เอนตัวพิงลงกับเบาะรถทันที พอแท็กซี่ขับออกมาจนจะถึงบ้านของเรนแล้วร่างบางก็จ่ายเงินแล้วก็เดินเซไปเซมาเข้าบ้านไปแบบไม่สนใจสิ่งรอบข้างอีก สัปดาห์ผ่านไปเรนยังคงไปทำงานปลอมตัวเป็นจินเช่นปกติ หรือจะพูดอีกอย่างว่าพยายามที่จะปกติที่สุด โดยที่หลังจากจู่ๆร่างสูงก็ต้องไปดูตัวแผนการที่คิดไว้ถูกเร่งให้เร็วขึ้น อีกทั้งงานในบริษัทก็ไม่มีอะไรยากหรือจะพูดอีกอย่างคือมันง่ายเกินไปสำหรับเรนที่สามารถแฮ็กระบบทะเบียนราษฎร์ของประเทศได้ และพี่ที่ทำงานดูเหมือนจะไม่กล้าให้งานอะไรเรนมาก มีเพิ่มเติมเพียงนำเอกสารไปให้รองประธานเป็นบางวันเท่านั้น เสียงการก่อสร้างก็ดังขึ้นจากที่ร่างบางให้ช่างมาทำงานต่อจากที่เคยหยุดไปเพราะความไม่สบอารมณ์ของร่างบาง แต่บัดนี้ความไม่แน่นอนที่เรนได้พบเจอ มาธีภพไม่รู้ว่าจะต้องไปดูตัวอีกเมื่อไหร่ ความต้องการที่จะเก็บร่างสูงไว้เพียงผู้เดียวเกิดขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้มันเพิ่มพูนมากกว่าครั้งอื่นๆ ทำไมล่ะ ทำไมถึงยิ้มให้ผู้หญิงคนนั้น ทำไม การก่อสร้างเป็นไปอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงการซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งร่างบางก็ได้ทำการสั่งของ ที่ตนต้องการเรียบร้อย ต่อจากนี้เหลือเพียงการรอเวลาให้ทุกอย่างพร้อมเท่านั้น โดยระหว่างนั้นเรนก็ยังไปทำงานตามปกติ ต่างเพียงช่วงนี้ ร่างบางไม่ต้องเอาเอกสารไปให้รองประธานบ่อยๆเท่าตอนแรกๆ เช่นวันนี้จินนามสมมุติกำลังนั่งพิมพ์เอกสารที่น่าเบื่อสำหรับเจ้าตัวมาก ซึ่งปกติแล้วตำแหน่งงานของเรนคงจะไม่ต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้ แต่หลายอาทิตย์มา ร่างบางได้ทำเพียงนี้จริงๆ ไม่มีโอกาสได้ใช้สมองในการเขียนโปรแกรมเช่นเดียวกับพนักงานในแผนกอื่นๆ ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย น่าเบื่อ ทุกวันนี้อยากจะพร้อม พร้อมแล้ว ทุกอย่างพร้อมแล้ว อาทิตย์ถัดไปก็ยังเป็นเช่นเดิม คือร่างบางยังคงได้รับหน้าที่เพียงพิมพ์เอกสาร อีกทั้งคนในแผนกก็เริ่มมีการไถ่ถามกันเรื่องหน้าที่ของเรนแล้ว จิน วันนี้นายเอาเอกสารนี้ไปให้รองประธานด้วยนะ หัวหน้าแผนกเดินเอาเอกสารปึกใหญ่มาวางตรงร่างบางใบหน้าเบื่อหน่ายจำต้องแปรเป็นใบหน้าปกติทันใด ครับ ร่างบางยิ้มรับตอบอย่างสุภาพ ที่ถึงแม้จะส่งไปไม่ถึงดวงตา ก็ตาม แต่ยังไงก็ไม่มีใครสามารถมองเห็นได้อยู่แล้ว เพราะทรงผมของร่างบางยาวมากเสียจนปิดหน้าปิดตา เมื่อรุ่นพี่ที่หัวแผนกเดินออกไปแล้ว เสียงถอนหายใจเฮือกใหญ่ก็ดังต่อทันที โชคดีที่โต๊ะทำงานของเรนนั้นถูกตั้งไว้โดดเดี่ยวห่างไกลจากโต๊ะคนอื่นๆ ทำให้ไม่มีใครได้ยินเสียงถอนหายใจอันไม่สุภาพของร่างเล็ก แต่จะได้ไปเจอพี่ธีภพนะ เมื่อคิดได้นั้น มือเรียวคว้าเล่มเอกสารเร่งรีบไปยังลิฟต์ที่จะสามารถขึ้นไปยังชั้นของรองประธาน
ปล่อยแขนพร้อม ปล่อยแขน
อาการเบื่อหน่ายสักครู่ก็กลายเป็นความตื่นเต้นดีใจ
แขนมันเป็นแบบว่ามัน
ที่จะได้เจอกับร่างสูงนั้นอีกครั้ง แม้งานจะน่าเบื่อหน่ายแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรนเองก็ชอบทำ
เคยมาอยู่
มันด้วยเช่นกัน เอาเอกสารมาให้กับรองประธานครับ เสียงหวานเจือปนความตื่นเต้น
ไปฝากให้เขา มาเบีย
เอ่ยแจ้งแก่เลขาหนุ่มที่ก็ยิ้มตอบรับ
ไว้เขา
ให้เข้าไปได้เลย ขออนุญาตครับ เรนเคาะประตูห้องเป็นมารยาทเอ่ยขออนุญาต
คะ
แล้วก็ออกแรงผลักประตูเข้าไปเจอกับร่างสูง
ต้อง
ก็กำลังก้มหน้าก้มตาอ่านเอกสารบนโต๊ะอยู่อย่างหน้าตาเคร่งเครียด
เขาบอกให้ว่าแล้ว
เสียงหัวใจที่ควบคุมไม่ได้ของร่างบางดังถี่ขึ้นทันทีที่เห็นร่างสูง อา หล่อชะมัด อยากได้เขาจัง ขังไว้แล้วพี่ธีภพจะเป็นของเราคนเดียวใช่ไหมนะ เก็บไว้คนเดียว ไม่ให้ใครได้เห็น ขออนุญาตครับ เสียงของเลขาหนุ่มหน้าห้องเรียกสติของทั้งคู่
สิมาหอยโลหยัง
เพราะคนหนึ่งก็มัวแต่สนใจแต่เอกสาร และเรนเองก็มัวแต่เหม่อมองแต่ร่างสูงที่กำลังตั้งใจทำงาน
คือหาดอก
ร่างสมส่วนของเลขาหนุ่มเข้ามาภายในห้องพร้อมกับโทรศัพท์ในมือ
ไกลพร้อม
และก็เป็นเหตุการณ์เดจาวูอีกครั้ง คุณหญิงแจ้งมาว่านัดคู่ดูตัวให้วันนี้ที่ร้านคาเฟ่เปิดใหม่ใกล้ๆนี้ครับ
สิ ไปส่งเขาอาบน้ำ เขาเลย
ท่านแจ้งมาว่าครั้งนี้ต้องไปให้ได้นะครับ ไม่อย่างนั้น
อยากบ้าน
ท่านจะไม่ใช่แค่นัดดูตัวให้แต่จะนัดให้แต่งงานเลยครับ
แค่ น่า
ประโยคยาวเหยียดที่เลขาหนุ่มพูดทำให้สองคนมีชะงักกับประโยคนั้น
ของกระเป๋า ไม่ต้องเริ่มเนาะ
หนึ่งที่คือคนที่นั่งหลังโต๊ะทำงานตัวใหญ่
คือแสบไม่ออก
ส่วนอีกหนึ่งคือคนที่ถือเอกสารอยู่ ฮ่า เสียงถอนหายใจเฮือกใหญ่ดังมาจากคนที่นั่งอยู่หลังโต๊ะ
เก่ง ขอโทษ
มือหนายกขึ้นกุมขมับทันที
เขาขอโทษไหม บอก
ท่าคงจะไม่สามารถขัดใจแม่ได้
คือ
อะไร
บอก
แต่งงาน ไม่ได้ ทำไม เสียงกัดฟันดังขึ้นอย่างต่อเนื่องจากร่างบางที่ยืนกำเอกสารแน่นก้มหน้าทำสีหน้าเคร่งเครียด เลขาหนุ่มเลยร่างเล็กไปยืนอยู่หน้าโต๊ะของธีภพผู้เป็นเจ้านาย ร่างหนาทั้งสองตอนนี้ได้หันหน้ามองร่างบางเลขาหนุ่ม
บ่อยากเอา
ทำหน้าคล้ายกับคำถามว่า มีธุระที่เรนนำมานั้นได้ทำเสร็จยัง หรือยังในขณะที่ร่างเล็กยังคงก้มหน้าไม่รับรู้เหตุการณ์
ถ้าลูกเอาไปแล้วลูกบ่
คุณครับ คุณจินครับ คุณจินครับ เสียงตะโกนของเลขาหนุ่มตะโกนเรียกเรนจนทำเอาร่างบางที่จมอยู่กับความคิดของตนเองสะดุ้งตัวโหยง ตากลมละจากมองพื้นแล้วเงยหน้ามองร่างสูงที่นั่งบนเก้าอี้ทำงานสายตาที่โดนบดบังอยู่ทำให้อีกสองคนที่อยู่ในห้องไม่สามารถคาดเดาได้ว่าคนตัวเล็กกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่ได้ พี่ธีภพน่ะเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น ใครจะมาแย่งต้องตายให้หมด หากไม่มีผมยาวลงมาปกปิดตากลมตอนนี้ มีทั้งความอาฆาต ความต้องการบางอย่างที่ไม่สามารถคาดเดา ทำให้หวาดกลัวได้ไม่ยาก ร่างสูงที่เป็นผู้ถูกจ้องมองรู้สึกได้ถึงอารมณ์ที่ไม่ปกติของเรน ความเย็นสันหลังเกิดขึ้นได้โดยไม่ทราบสาเหตุ ร่างสูงจึงจำเป็นต้องเอ่ยทัก คุณจินใช่ไหมครับ เอกสารในมือจะเอามาให้ผมเซ็นใช่ไหมครับ ธีภพเอ่ยขึ้นก่อนจะผายมือขอเอกสารในมือเล็กที่หากไม่ใช่ปกหนาป่านนี้คงจะยับยู่ยี่คามือเรียวเสียแล้ว อืม ขอบคุณครับ เมื่อเรนนำเอกสารส่งถึงกับมือร่างสูงแล้ว ธีภพก็เอ่ยขอบคุณก่อนจะพยักหัวให้กับเลขาชายที่ยืนรอส่งแขกอยู่แล้ว เลขาหนุ่มเดินนำร่างเล็กเพื่อเปิดประตูให้กับเรน ก่อนร่างเล็กจะก้าวออกจากห้องเลขาหนุ่มก็ส่งยิ้มให้บางๆ ร่างเล็กก็ไม่ได้อิดออดยอมออกมาจากห้องแต่โดยดี ร่างบางกัดกรามเสียจนมีเสียงปะลอกปะลอก ตากลมที่โดนผมปิดตอนนี้กลับมีแววตาน่ากลัว หากคนอื่นมาเห็นคงจะไม่กล้าเข้าใกล้ร่างเล็กในตอนนี้ ไม่ได้ พี่ธีภพจะเป็นของคนอื่นไม่ได้ ต้องพรุ่งนี้แล้ว ไม่ได้ เขาเป็นของฉัน พรุ่งนี้ ต้องพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เสียงหอบหายใจดังขึ้นถี่ขึ้น ยิ่งคิดว่าการที่ร่างสูงจะไปดูตัวครั้งนี้ และอาจจะมีการแต่งงานกับคนอื่นอีกในอนาคต ถ้าเกิดว่ารอบนี้พี่ธีภพชอบล่ะ ไม่ พี่ธีภพไม่ชอบหรอก แล้วถ้าเขาชอบล่ะ ร่างเล็กเดินมาเรื่อยๆ สายตาเหลือบไปเห็นทางเข้าห้องน้ำ ขาเรียวไม่รอช้าเบี่ยงเส้นทางตรงเข้าห้องน้ำพอดี ร่างเล็กรีบเดินเข้าห้องน้ำห้องสุดท้าย ปิดประตูปิดฝาชักโครกแล้วนั่งลงพยายามสงบสติอารมณ์ตัวเองที่ตอนนี้มีความคิดฟุ้งซ่านไหลผ่านสมองเต็มไปหมด อยากจะขังไว้ ไม่อยากให้คนอื่นได้เห็นเลย ขังไว้ ต้องขังไว้ ใช่ไหม นิ้วเรียวถูกยกขึ้นมากัดเรน กัดเล็บซ้ำไปซ้ำมา ในหัวพลางคิดแต่ว่า ทำไมหรืออยากเก็บธีภพไว้เพียงคนเดียว ทำไมธีภพถึงต้องไปดูตัว ทำไมธีภพจำตนไม่ได้ คำถามมากมายยังคงไหลผ่านหัวเข้าออกไม่หยุด ไม่รู้นานแค่ไหนที่เรนนั่งอยู่ในห้องน้ำชั้นของรองประธาน เมื่อสงบสติอารมณ์ของตนเองได้แล้ว เรนก็นำพาร่างของตนเองลงมาจากชั้นของรองประธานตรงไปยังแผนกที่ตนในร่างจินทำงาน เมื่อไปถึงโต๊ะแล้วร่างบางก็จัดการเก็บของทั้งหมดบนโต๊ะใส่กล่อง เก็บกระเป๋าแล้วก็ไปขอหัวหน้าแผนกลาทันที วันนี้ผมขอลานะครับ ห๊ะ อะ อืม เรนเดินไปแจ้งแก่หัวหน้าแผนกแล้วก็เดินออกไปทันที หัวหน้าแผนกที่กำลังนั่งทำงานอยู่ยังไม่ทันได้เอ่ยแย้งก็ต้องตอบรับไปแบบงงๆ ร่างบางรีบตรงกลับมาที่บ้านทิ้งของทุกอย่างที่ติดตัวอยู่ลงพื้นทั้งหมด รีบตรงขึ้นไปที่ชั้นสองเปิดประตูเข้าไปยังห้องนอนห้องหนึ่งของบ้าน เมื่อเปิดประตูเข้ามาแล้วก็พบกับห้องเต็มไปด้วยหน้าจอคอมหลากหลายจอฉายภาพทุกมุม ห้องของห้องหนึ่งก็อยู่ภายในบ้าน เสร็จหมดแล้วหรือยังนะ เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วใช่ไหม หึหึหึ จู่ๆเรนก็ระเบิดหัวเราะออกมา มือเรียวเสยผมขึ้นทำให้เห็นสายตาอันคลั่งไคล้บ้าคลั่งปรากฏออกมาจากใบหน้าที่โดยปกติแล้วทำให้ผู้หลงใหลได้ไม่ยาก ร่างบางเดินไปนั่งที่เก้าอี้หน้าจอคอม ตากลมจ้องหน้าจอหนึ่งที่ฉายภาพเป็นมุมใจกลางห้องหนึ่ง หึ หึ หยดน้ำตาหยดลงบนโต๊ะเม็ดแล้วเม็ดเล่า ร่างบางยกขาทั้งสองข้างยกขึ้นชันเข่าบนเก้าอี้ ร่างเล็กร้องไห้สะอึกสะอื้นโยกตัว มือเรียวพยายามเช็ดน้ำตาที่จู่ๆก็ไหลออกมาเองแบบไม่ทราบสาเหตุ เพียงแค่ร่างบางนั่งมองเตียงใหญ่เตียงนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมน้ำตาถึงได้ไหล ถ้าทำไปแล้วพี่ธีภพเกลียดเราล่ะ เขาต้องเกลียดเราแน่เลย ถ้าเขาเกลียดเราแล้วจะทำยังไง ถ้าไม่มีเขาแล้วเราจะอยู่ยังไง ถ้าพี่ธีภพแต่งงานแล้วเราล่ะ แต่ทำไม ทำไมพี่ธีภพถึงต้องแต่งงานกับคนอื่นแน่เลย ต้องทำใช่ไหม ต้องทำ ทำไปแล้วมันก็ไม่ผิดอะไรนี่นา หลังน้ำตาไหลพรากออกมา เพราะความคิดสองฝั่งทั้งดีและชั่วกำลังตีกันภายในจิตใจ การที่ร่างเล็กคลั่งไคล้ร่างสูงขนาดนี้ เป็นเพราะอะไรกันนะ เพราะธีภพช่วยตนไว้ในตอนนั้น หรือเพราะแค่ร่างสูงเลือกที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยตน แม้คนอื่นๆเลือกที่จะเมินหรือเปล่า หรือเป็นเพราะธีภพเป็นคนแรกที่เห็นเรนอยู่ในสายตา